เก่ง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  เอาใส่เอาใส่เอาใส่ ตั้งใจหน่อย แบบนี้ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ อุ้ยเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งจังเลยเอาอีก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  ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ ตั้งใจนั่นนั่นนั่นได้โอ้ยเก่งจังเลยตบมือตัวเองหน่อย เก่งเก่งเก่งเอาอีกเอาอีกเอาอีก ตั้งใจนะคะตั้งใจค่ะตั้งใจน่าไม่เอาตั้งใจเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ ตั้งใจหน่อยลูกตั้งใจหน่อย ตั้งใจเน่ โอ้ยตบมืออะไรมันไม่ได้เข้ารูน่ะ ตั้งใจตั้งใจทีละอันทีละอัน ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ยเก่งจังเลยตบมือตัวเองหน่อย